มีข่าวดีมาบอก กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อเกษตรกรที่เดือดร้อนปัญหาหนี้สิน มีหลายครอบครัวต้องจำนองด้วยที่ทำกิน
เกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สิน
จนแทบหมดหนทาง เมื่อที่ดินจะโดนยึดไป
อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาขอเชิญพี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรภาคใต้ทุกท่านร่วมกันสนับสนุนคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำงานลูกเกษตรทนานแท้ไว้วางใจนายสาโรจน์หรือบอยสวยงามเบอร์ 12 เป็นตัวแทนเกษตรกรภาคใต้เบอร์ 12 วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เลือกเบอร์ 12 เลือกสาโรจน์หรือบอยสวยงามเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรด้วยประสบการณ์ที่ทำงานในหลายๆองค์กรและยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่มาโดยตลอดวันนี้พร้อมและขอเสนอตัวเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรภาคใต้ได้เบอร์ 12 เลือกเบอร์ 12 ในวันอาทิตย์ที่ 12 12 ต้องมากาเบอร์ 12 เพื่อเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สินบอยเบอร์ 12 นะครับ
เป็นหนี้ที่ไหนธนาคารใดก็อย่าไปหนีให้เข้ามาทางนี้มาปรึกษาทางแก้ไข รัฐบาลช่วยตั้งกองทุนไม่หวังกำไรใช้ทำกิน
เกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สิน
จนแทบหมดหนทาง เมื่อที่ดินจะโดนยึดไป
อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาขอเชิญพี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรภาคใต้ทุกท่านร่วมกันสนับสนุนคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำงานลูกเกษตรทนานแท้ไว้วางใจนายสาโรจน์หรือบอยสวยงามเบอร์ 12 เป็นตัวแทนเกษตรกรภาคใต้เบอร์ 12 วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เลือกเบอร์ 12 เลือกสาโรจน์หรือบอยสวยงามเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรด้วยประสบการณ์ที่ทำงานในหลายๆองค์กรและยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่มาโดยตลอดวันนี้พร้อมและขอเสนอตัวเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรภาคใต้ได้เบอร์ 12 เลือกเบอร์ 12 ในวันอาทิตย์ที่ 12 12 ต้องมากาเบอร์ 12 เพื่อเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สินบอยเบอร์ 12 นะครับ
กองทุนฟื้นฟู ฟื้นฟูกันด้วยหัวใจเพื่อเกษตรกรไทย ทั่วเมืองไทยที่มีปัญหา ฟื้นฟูเร็วรีบพร้อมมีเงินทุนให้พัฒนา เราเอาหัวใจมาช่วยนำพาทุกวันเวลาไม่มีพันแปร ทำกิน
เกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สิน
จนแทบหมดหนทาง เมื่อที่ดินจะโดนยึดไป
อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ขอเชิญพี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรภาคใต้ทุกท่านร่วมกันสนับสนุนคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำงานลูกเกษตรทนานแท้ไว้วางใจนายสาโรธหรือบอยสวยงามเบอร์ 12 เป็นตัวแทนเกษตรกรภาคใต้เบอร์ 12 วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เลือกเบอร์ 12 เลือกสาโรธหรือบอยสวยงามเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรด้วยประสบการณ์ที่ทำงานในหลายๆองค์กรและยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่มาโดยตลอดวันนี้พร้อมและขอเสนอตัวเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรภาคใต้ได้เบอร์ 12 เลือกเบอร์ 12 ในวันอาทิตย์ที่ 12 12 ต้องมากาเบอร์ 12 เพื่อเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีหนี้สินบอยเบอร์ 12 นะครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ความรักความอาทรจากหัวใจห่วงใยดูแล ทำงานโปร่งใสรวดเร็วทันใจแก้ไข take care ด้วยปณิธานที่แน่วแน่ เราพร้อมดูแลพี่น้องทุกคน กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อเกษตรกรที่เดือดร้อนปัญหา